Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
Every rule needs a break. Fool me once, now just rewind. Go! Patience? What's that? Look out!
อุ้ยโอ้
Go! Back to going
โอ้โหอุ๊ยแต่เว็บสวยจัด
No one keeps me down.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Look out! Ah! Time doesn't heal all wounds. I hate being responsible. Go! There are always consequences. I do my own stunts. Don't even want outside of
สวยเพื่อนเก็บหมดไหนสู้เดี๋ยวหน้าแหลมลงมาคนเดียวอย่างนี้
Enemy has been
โอ้ย
Progress doesn't belong to one city.
slain.
Look out!
Time snap.
ใคร Killing Spree โอ้โหวอลลีแบร์3-0แล้วดูเสีย ห่างกัน3เท่า
Things aren't going to improve themselves.
เฮ้ย มันโชว์เฟี้ยวอ่ะ <laughs> เข้ามาแล้วแฟดออก
Don't blink. Doubt me.
เอาเหรอ
Step right up.
วอลลีแบร์มีชีวิตอยู่กับเพื่อน
Look out!
Slain an enemy. An enemy has been slain.
Fool me once, now just rewind.
Double kill.
สวย อาคาริหาย
Go! Come on! Show me something new.
An ally has been slain.
บอกมึงนานละ เฮ้ยด้านล่างมันมาเปล่าวะ
Patient. What's that? Back to going forward.
ให้ผมโคตรฟรีเลย ไล่ตีออโต้จนตายไปแล้ว <laughs>
Kill. Has been slain.
มานาหมดแล้วเพื่อน
An ally has been slain.
ใครเทเลวอลลีแบร์ ลาก่อน
An enemy is unstoppable.
มัน5-0แต่มันไม่มีค่าหัวคืออะไร มันเอาเซตโตะคาป้อมเลย เสียชื่อเซตโตะ
I hate being responsible.
W to damage หมด อุ้ยเอาเพื่อนเตะออก โอเคได้เหรอ
Consequences. Look out! Time snap!
เอา
I do my
มาดิ
Godlike.
อ๋อมัน สลับเล
I finish what I start.
น แล้วเซโตะอย่าบอกว่าแจกอาคาริอีกอะ โอ้ไม่เหลือ เอาเดี๋ยว อุ้ยอุ้ย โอ้มันแฟด
Tomorrow's the last of
อันติหนึ่งวิ สวย
Back before anyone notices.
15 นาทีเมใจ25ตอนนี้ อ๋อ เอ้า
Make me repeat myself.
อันนี้ต้องถอยมากัน
We
อุ้ย แรงจัดเลย สวยงาม
We'll do it the hard way.
<laughs> เกรียนจัดเลยไอโก้ ไปหาโวลิแบร์ดีกว่าโวลิแบร์อันติ
Ally has been slain.
โอ้อย่าไปตามมันเยอะท็อปเลนอะ
An ally has been slain.
ดูมันออกของดิ เด็กหลงเด็กหลง เฮ้ยเอ้ยเอาได้นะ มันอันติไปแล้ว
Fool me once, now just rewind.
มันใช้อันติไปแล้วเพื่อน Legendary E โอ้โหทำไมมันล็อกนานอย่างนี้
Shut down.
โคตรไม่คุ้มเลยจังหวะนี้ การจะกด E แล้วกดอันติอะ
Back to going forward.
แม่งปล่อยป้อมบน
No one keeps
เฮ้ยอาคารีแม่งดัก มันไม่มีแฟด เหลือวรัต ทำอะไรไว้ กลับมาเลือดเต็มเลย เพื่อนเพื่อนตรงนี้น่าจะเยอะ เข้าไม่ได้วะ อุ้ยแอดพิดิก โอ้ย E 1000เอาคาป้อมเลยเหรอเพื่อน อันติ โอ้แม่งอยู่หน้าตัน โอ้ซีซี
I could make this.
มีคนหลงวะ
I finish what I start.
เอามัน แย่ละ อุ้ยอันติแล้วเลือดเต็ม <laughs>
Good a time as any to act
งงเลยครับจังหวะนี้อันติแล้วเลือดมันมาจากไหน โอ้ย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  ผมจะแฟดใส่วารัสซะหน่อยเมื่อกี้ ตาย ติดสตอมเซิร์ฟ
Your team has destroyed a turret.
Look out! I owe them nothing.
แอดใครแอดใครใครไปไหน โอ้โหวอลลีแบร์แฟดใส่ อันติโคตรแรง เอ้า
ชิบหายละออกมาได้ไหมเพื่อน ไม่นะ ไอ้เชี่ยมันรอดได้ไงวะ เฮ้ยช่วยรับด้วย เอาละ โอ้ โหขึ้นไปไม่ได้วะ ถึกเกิน โอเค อุ้ย อะไรหายไปเลย โอ้ยอันตีโดน เอาอันตีรักฝั่งเราเนี่ยหว่า ผมแม่งชอบเดินหลบ อันตีรัก ไปเลยไปเลย อ่ะ ชิบหายแล้วเพื่อน มันลึกไปอ่ะนี่เราไล่มุนโดกันไม่ตายจริงเหรอ
I finish what I start.
มันไปบาลอนมา ผมไปนี่แล้วกัน
Come get me! Tomorrow's the last day.
เฮ้ยรอดูช็อตปาฏิหาริย์อยู่ อ๋อโอ้ซีซีดิโดนเลี้ยวหน้าซีซี แพ้แล้วมั้ง โอ้โหเดแบร์ถึกจัด เหมือนจะแพ้แล้ว
Come get me. The sky opens. Not quit until it's right.
เฮ้ย โชว์ความถึกว่ะยิงมาดิ โอ้โห โอเค โอ้โห